สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการสมัครใช้งาน Marruay New Era Bot นะคะบอทที่สามารถทำกำไรในตลาด Forex นะคะหรือว่าตลาด ทองคำก็ได้ด้วยนะคะได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะโดยที่สามารถที่จะทำได้นะคะทั้งแบบเป็นเทรนด์นะคะแล้วก็แบบ sideway ค่ะ เมื่อเรานะคะได้ลิงก์จากผู้แนะนำของเราแล้วนะคะเพื่อนๆเราต้องการจะสร้างรายได้นะคะเราก็ต้องสมัครนะคะผ่านลิงก์ผู้แนะนำของเราก่อนนะคะ อาจจะอยู่ใน LINE หรือว่าใน Messenger นะคะก็กดตรงนี้ค่ะ เข้าไปนะคะตรง LINE นะ ก็จะเจอนะคะลิงก์ของผู้แนะนำเรานะคะก็ทำการกดเข้าไปนะคะ1ครั้ง รอสักครู่นะคะ ก็ตรงนี้นะก็จะเป็นชื่อของผู้แนะนำเรานะคะ แล้วก็ ชื่อเข้าใช้งานนะคะ username นะคะใส่ชื่อว่าอะไรก็ใส่เข้าไปนะเช่นสมมุติว่า ใส่ว่านะคะใส่ว่าเจสสิก้านะคะ นะ แล้วก็ password นะคะ password ตรงนี้เนี่ย4ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ นะ ก็ สมมุตินะคะก็เป็น นะคะตรงนี้ก็เป็น4ตัวท้ายของเบอร์โทรศัพท์นะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องลงทะเบียนนะคะเบอร์โทรศัพท์ของเราด้วยเนาะ ก็ เลขบัตรประชาชนนะคะก็ใส่เข้าไปนะ 35099 000 33667นะคะอ่ะ กี่ตัว13ตัวไหม นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13นะคะ ต่อไปนะคะชื่อนะ ชื่อก็ใส่ชื่อเราเข้าไปนะคะ อรไทย ใจงามนะคะ ใส่ชื่อเข้าไปเนาะ เบอร์โทรศัพท์นะก็เป็นของเรานะ097ที่อยู่นะตรงนี้ก็กรอกนะคะ กรอกที่อยู่กรอกจังหวัดกรอกอำเภอกรอกตำบลและกรอกรหัสไปรษณีย์จากนั้นก็กดยืนยันการสมัครนะ แบบนี้ค่ะ เมื่อเรากดยืนยันนะคะก็จะมีการนะ สมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะคะตรงนี้นะ ให้จำ username แล้วก็ password ไว้นะคะตรงนี้เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้ทีหลังนะคะ แล้วก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ประมาณนี้สวัสดีค่ะ